สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้นะครับมาจัดโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้อีกแล้วครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วก็สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเผื่อมีคลิปหรือข่าวสารอะไรใหม่ๆมาจากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรี เพื่อเป็นการ ติดตามได้ก่อนใครครับฝากกระดิ่งด้วยนะจ๊ะนี่เดี๋ยวมาเจอในส่วนของชุดโปรโมชั่นที่เราพูดถึงครับตัวนี้เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์2ชุดนะครับเรียกร้องกันมาเยอะในส่วนของขอบ16นะครับนี่ขอบ16จัดให้เลยเป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ทั้ง2ชุดนะครับ ล้อใหม่ๆไร้ตำหนิแล้วก็ยางเปอร์เซ็นต์สภาพสวยๆเลยถึงแม้ว่าปีเก่าก็ถือว่าเป็น ในส่วนของล้อ พร้อมยางพร้อมใช้งานนะเอาไปราคาถูกๆเลยนะทั้งล้อแล้วก็ยางทั้ง2ชุดนี้พร้อมใช้งานแน่นอนครับล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ครับเดี๋ยวมาเริ่มจากชุดแรกเลยที่รีวิวกันตรงนี้ก็คือ ล้อขอบ16นะครับ6รู139ระฆังคว่ำนะครับลายของเขานะ ล้อนี่ก็กว้างอยู่ในส่วนของ รู้สึกจะ 8.5 เนาะ 8.5 8.5 ล้อใหม่เลยดูจากด้านหลังไร้ตำหนิเลย 8.5 offset 0 ครับET 0 นะEC 0ล้นปิมๆนิดนึงนะครับแล้วก็ล้อ4วงไม่มีตำหนิเลยยางจัดให้เป็นในส่วนของ โยโกฮาม่านะครับขนาดยาง265 75นะครับ R16 ครับอันนี้4เส้นเลย265 75 R16 นะครับ4เส้นเลยโอ้โหปียางปีอะไรเอ่ย ปี15นะโอ้โหปลายปี15ดูดอกยางนี้กล้องดูดอกยางนี้ ดอกยางสวยพร้อมใช้งานเลยนะฮะนี่ดอกยางสวยพร้อมใช้งานเลยโอ้สภาพบอกเลยครับทุกเส้นเลยนะ ทุกเส้นเลยสภาพสวยมากๆเลย1เส้น2เส้น3เส้นเส้นที่3เป็นไง ดอกสวยนะเส้นที่4เป็นไงเส้นที่4โอ้โหถือว่าสวยนะครับเส้นที่4ก็สวยนะ ล้อพร้อมยางครับเอาไปถูกๆเลยครับล้อพร้อมยางเอาไปถูกๆเลย ก็จัดไปเลยจัดให้สุดๆเลยปกติล้อเปล่านะครับ 12,000 บาทนะแล้วก็รัดยางวันนี้เป็นยางเปอร์เซ็นต์เอาไปเพียง 13,500 บาทเท่านั้นครับโอ้โหว้าว 13,500 บาทนะครับของแถมครบจบหล่องบไม่บานปลายบายก้องล้อซิ่งเลยเดี๋ยวมาดูในส่วนของแถมหน่อย ครอบเบรกนะครับครอบเบรกให้1คู่ แล้วก็ครอบดุมนะครับ ไปเลยนะครับ4ล้อน็อตสีนะครับเลือกสีได้24ตัวนะครับแล้วก็สำหรับรถรุ่นใดนะครับที่ใช้ปลอกกันสั่นของทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีก็จะมีในส่วนของปลอกกันสั่นไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากสติกเกอร์สวยๆจากทางร้านไปด้วยนะฮะนี่ 13,000 บาทโคตรคุ้มนะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นในส่วนของหยดน้ำล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะฮะ บอกเลยโคตรสวยอ่ะคือโคตรสวยอ่ะโคตรได้อ่ะล้อใหม่ไร้ตำหนิยางชุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของยางโยโกฮาม่านะครับขนาดยาง265 70นะครับ R16 ปียางก็อ๋อปลายปี 15 นะโหสภาพดอกสวยนะครับนี่ แก้มสวยดอกสวยเลยดอกแบบนี้ทุกเส้นเลยเดี๋ยวตากล้องพาดูในส่วนของดอกยางทั้ง4เส้นหน่อย1 2เส้นที่3เป็นไงเอ่ยเส้นที่3เส้นที่3ได้นะเส้นที่4เส้นที่4ดูหน่อยเส้นที่4เป็นไง ถือว่าสวยเลยละครับนะ4เส้นพร้อมใช้งานล้อโคตรใหม่นะครับไม่ใหม่ได้ไงครับล้อใหม่นะก็เอาไปถูกๆเลยครับชุดละ 13,500 บาทพร้อมจัดส่งในส่วนของของแถมเพียบๆแน่นอนครับของแถมครบจบหล่อเลยฮะตจวจัดส่งฟรีถ้ามาที่ร้านรับเทิร์นนะถ้ารับเทิร์นราคาลงอีกรับบัตรเครดิตทุกธนาคารครับมาที่ร้านนะครับจัดใส่ถ่วงให้ฟรีนะการันตีเลยของแถมครบจบหล่อแน่นอนครับก็ฝากเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับคนงบน้อยอยากหล่อนะครับคนงบเยอะอยากหล่อจัดให้ตามลูกค้าแน่นอนครับก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะนึกถึงยางนึกถึงแม็กนึกถึงอะไรซิ่งฝากไว้ด้วยครับของดีชลบุรีครับสวัสดีครับ